ในในระยะนี้นะครับสภาพคล่องเท่าที่มีอยู่ในระบบเนี่ย เป็นสภาพคล่องที่เพียงพอ แต่ว่ามี กรณีที่มีข่าวสารออกมาอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้ความต้องการสภาพคล่องอันเนี้ย มีโอกาสจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจากภาครัฐบาล เพราะฉะนั้นผมเองก็ยังคิดว่า ถ้า มันเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นจริงเนี่ยไอ้การ แข่งขันในสนามของเงินฝากเนี่ย เพื่อจะทำให้ตัวเองมีสภาพคล่องเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้น แต่ว่าขณะนี้ก็เร็วเกินไปที่จะจะเรียนนะครับว่า มองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับไอ้ความต้องการเช่นว่านั้นเนี่ยมันจะเป็นมากหรือน้อยและในเวลาใดก็ก็ยังยังเร็วเกินไปแต่ณเวลานี้เนี่ยสภาพคล่องเนี่ยก็ยังเป็นเป็นกรณีที่ไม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 ่มีประเด็นอะไรนะก็ยังมีความเพียงพออยู่
แต่ในการระดมทุนระดมเงินฝากของแบงก์กรุงเทพอะค่ะอาจารย์